สวัสดีครับพ่อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพ้อพบกับรายการอีสานพาเลาะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าววีก็สิพาพี่น้องมาเลาะวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายสักการะเจ้าแม่กวนอิมเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง มื้อนี้รายการอีสานพาเลาะก็สิพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนมาเที่ยวจังหวัดเชียงราย สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนอกจากภูเขาแล้วก็คงบ่พ้นวัดวาอาราม ที่แต่ละหม่องมีเอกลักษณ์และมีความแตกต่างต่างด้านสถาปัตยกรรมที่สวยงาม มื้อนี้บ่าววีได้มีโอกาสเดินทางผ่านวัดห้วยปลากั้งเป็นอีกวัดหนึ่งที่โด่งดังที่ตั้งอยู่จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีความงดงามบ่แพ้วัดอื่นเลยพี่น้อง
จึงอยากชวนเพื่อนๆไปไหว้พระขอพรเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับเจ้าของ โดยวัดปากกังนี้ตั้งอยู่ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เปิดให้บริการตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง สิบแปดนาฬิกา สามารถขับรถไปได้ง่าย หรือสิจ้างรถสองแถวไปเที่ยวก็ได้ครับ โดยตกลงราคากับคนขับได้เลยครับ
การเดินทางสะดวกบ่ไกลจากตัวเมืองขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชม
ขอบ
ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ ขอบคุณครับ